ก็มาคลิปที่2ต่อเลยนะคะ คลิปนี้นะคะเมื่อเราได้แนะนำกาแฟเพื่อนไปแล้วใช่ไหมคะจากคลิปที่แล้วเพื่อนเราชอบดื่มกาแฟมากเลยค่ะ
อืมฮะ
รสชาติมันดีมากเลยนะคะวันนี้นะคะเราอาจจะมีโอกาสนะคะไปติดตามเพื่อนของเราก็ได้
อืม
กาแฟที่ให้ดื่มเป็นยังไงบ้างชอบหรือเปล่าถูกไหมคะ
ครับ
หรือวันนี้เรานัดหมายเพื่อนเรามานั่งดื่มกาแฟที่บ้านจัดทำปาร์ตี้กาแฟใหม่ถูกไหมคะเราจะแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆลงไปได้หรือเปล่าคะคุณโควิด
อืม ครับก็เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับเพราะเวลา ในคลิปที่แล้วที่เราชวนเพื่อนดื่มกาแฟแล้วเพื่อนบางคนในกลุ่มอาจจะไม่ใช่ทุกคนแต่มีบางคนที่บอกเฮ้ยกาแฟคุณนี่ค่อนข้างดีมากนะมันซื้อยังไงอ่ะเนี่ยเดี๋ยวสั่งมาที่กล่อง ที่บ้านหน่อยนะแล้วผมอยากจะใช้ตัวนี้หน่อยนะครับอยากดื่มกาแฟหน่อยคุณก็มีโอกาสเข้าไปคุยกับเขานะครับแต่หลังจากนั้นการติดตามของคุณที่คุณจะแนะนำในผลิตภัณฑ์ตัวอื่นเนี่ยเราจะทำยังไงอย่าลืมนะวันนี้คอนเซ็ปต์ของเราด้วยเราต้องเปลี่ยนกิจวัตรนะให้เป็นกิจการ ทุกๆวันนะก็อาจจะไม่คนป่วยแต่เขาก็ใช้ผลิตภัณฑ์ว่าเราไปที่บ้านอาจจะเจอภรรยาเขาหรือเจอเขาด้วยเจอตัวเขาด้วยสิ่งที่เขาตอบรับกับกาแฟแล้วเขาก็เริ่มเปิดใจในผลิตภัณฑ์สิ่งอื่นเราจะสามารถแนะนำตัวผลิตภัณฑ์ตัวอื่นต่อยอดลงไปได้ด้วยนะครับถ้าบางท่านนะครับ อาจจะใช้ตัว Botanical เราก็ทำยังไงครับถ้าคุณติดตัวโบตาไปด้วยนะ คุณก็อาจจะหยิบตัวนี้ว่าอาจจะแบ่งปัน ลักษณะเหมือนกับส่วนตัวถ้าเป็นผมเนี่ยผมบอกเมื่อก่อนผมก็มีปัญหาสุขภาพมากมายเลยเพื่อนเนี่ยแล้วก็มีปัญหาเรื่องปวดหัวประจำเป็นภูมิแพ้นะครับผมก็เลยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปนะฮะบอกว่าอาการต่างๆที่ผมเป็นอยู่เนี่ยอาการมันก็ดีขึ้นมากเลยผมก็ทานทุกๆวันเลยคือเป็นการแบ่งปันในประสบการณ์ของเราเนี่ยให้กับคน ที่ กับเพื่อนของเราที่เราต้องการไปติดตามนั้นเป็นการ ให้ความเขาเรียกให้ประสบการณ์ของเรากับเพื่อนอันนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างดีด้วยนะครับคุณอาจจะไม่ต้องไปขนาดว่าไปพูดถึงเมื่อสารออกฤทธิ์ที่มันมากมายเนี่ยแค่เล่าประสบการณ์ให้ดีนะครับแต่ว่าสารต่างๆนี้ที่เรารู้เพื่ออะไรเพื่อเพื่อนถามว่าเอ้ยแล้วมันดียังไง
อ่า
เราก็สามารถจะต่อยอดไปได้แต่ไม่ถามคุณสามารถพูดปุ๊บปิดการขายได้เลยนะครับไม่ต้องไปเล่าจนแบบ ถ้าเมื่อไหร่เขาซื้อเราปิดการขายได้เลยแล้วเล่าสิ่งต่างๆเนี่ยหน่อยนะแล้วก็ให้เวลาไปเยี่ยมเยียนเพราะคนที่กินประจำกับคุณบ่อยๆเนี่ยคุณใช้สินค้าคนพวกนี้มีโอกาสจะมาทำธุรกิจนี้ค่อนข้างสูงมากนะครับคนพวกนี้เป็นกลุ่มเกรด A เลยนะฮะถ้าท่าน follow up ดีๆเนี่ยเขาจะกลับเข้ามาทำธุรกิจได้เลยจะเกิดจากการประทับใจในผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งที่ผมยกตัวอย่างตัว
อืม
Botanical นี้ทุกคนอาจจะบางคนอาจทุกคนอาจจะไม่ได้มีปัญหาสุขภาพอาจจะไม่ได้ใช้โบตาทุกท่านแนะนำอะไรครับทุกท่านก็อาจจะแนะนำอะไร บางคนก็ใช้ตัว Foaming Dew นะเป็นตัว เจลล้างหน้านะเราแนะนำไงบางทีก็เป็นไงแค่บีบ Foaming Dew ไปนะ ให้เขา ดมกลิ่นนะพวกอ๋อกลิ่นนี้เป็นไงบ้างเราบีบนิดนึงคราวนี้ให้หลังมือเขานิดนึงนะ
อืมหอมมากค่ะ <chuckles>
บีบไปไหมนิดหน่อยแล้วเราอาจจะถูถูถูนิดนึงนะ
แล้วก็เอามาดม
แล้ว ให้เขาดมเนี่ย
ก็จะได้กลิ่นที่หอมรู้สึกรีแลกซ์
ใช่ครับแล้วก็บางท่านที่เรามีเวลานะ Foaming Dew นี่เวลา เราถูเราขัดไปเนี่ยบางทีเนี่ยผิวเราสองข้างนี่มาเปรียบเทียบได้เลยนะว่ามีความแตกต่างกันเราทำไปเนี่ยมันจะนิ่มขึ้นนะครับและกลิ่นเนี่ยค่อนข้างดีเป็นตัวโฟมเจลล้างหน้าก็เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ค่อนข้างโอเคมาก
อืม จริงๆขายดีนะคะตัวนี้ใช่ใครๆใช้ชอบ
นี่ ก็ยอดขายในบางกลุ่มใช่ไหมโอ้ค่อนข้างดีมากๆเพราะการตอบ่รับมาใช้ไปแล้วที่จริงอันนี้แล้วแต่บางคนนะบางคนก็ใช้ตัวเป็นไง
ใช ถนัดตัวไหนเนาะ
เจลอาบน้ำนะครับซึ่งบางทีมีกลิ่นตัวปัญหาพวกนี้นะแต่เจลอาบน้ำของเรานี่ค่อนข้างตอบรับด้วยนะกลิ่นตัวเรื่องพวกกลิ่นตัวพวกมีเหงื่อเหนียวตัวพวกนี้นะเจลอาบน้ำก็เป็นสิ่งที่ดีมากแล้วแต่จริงเราเล่าอาจจะใช้ประสบการณ์แล้วเล่าง่ายๆแนะนำแบบง่ายๆในการแนะนำผลิตภัณฑ์ไม่ต้องไปให้ความรู้แบบในเจลอาบน้ำนี่นะครับมีส่วนประกอบของคือไม่ต้องมากเกินไปนะจนเขาจริงเขาอาจจะไม่ได้คนใหม่เขาไม่ได้สนใจขนาดนั้นอันนี้เราเรียนรู้เพื่อเราอาจจะตอบคำถามให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเราก็เล่าสิ่งเหล่านี้ไปนั่นเอง
เชิงลึก รู้จักเลย เออ อ่าใช่
นะครับ มันก็มีหลายอย่างนะฮะหรือแม้กระทั่งปัญหาของคนเส้นผมร่วงนะครับก็เป็นไงตัว We Care
สครับแคร์
Scalp Care นี่ก็แก้ปัญหาคนที่ปัญหาเส้นผมร่วงนะครับหรือคนที่ไม่ต้องการใช้แชมพูที่มีสารเคมีนะครับคันศีรษะต่างๆแล้วก็มีตัว
มอยเจอร์แชมพูค่ะตอนนี้
ครับ นี่ก็ ดีมากกลิ่นนี่ก็โหค่อนข้างดีมากทุกตัวเลยฮะนี่ค่อนข้างตอบโจทย์แล้วก็ผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ผมคิดว่าทุกคนอาจจะน้อยมากที่ใช้แต่ผมก็เริ่มมาใช้จริงจังคือ body lotion เพราะผมมาอยู่อาจจะอยู่ห้องแอร์ชื้นผิวนี่สังเกตนะครับมันเริ่มเป็นไข้เป็นเกล็ดเป็นอะไรก็ทำไมผิวมันแห้งมากเลยพอผมใช้ body lotion นะ
ไม่ได้ลอกคราบใช่ไหม
ในแค่ ไม่ได้ลอกคราบ <laughs> ไม่ได้ลอกคราบนะครับแค่ใช้1อาทิตย์เองนะเห็นเลยว่าโอ้นี่มันค่อนข้างดีมาก body lotion นะอันนี้เหมือนกับดูผลิตภัณฑ์ที่เราอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจแต่บางคนที่เขาชอบเรื่องตัว body lotion นี่ก็เป็นทางเลือกค่อนข้างดีด้วยแล้วเวลาใช้ไปนี่
อ่า
ไม่เหนียวตัวอะไรด้วยนะครับและกลิ่นค่อนข้างโอเคมากนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์พื้นฐานไปนะอันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ อันนี้ง่ายมากเนี่ยเพราะยาสีฟันนี้ถ้าคนใช้นี้โอ้แค่ใช้ไปหลอดเนี่ยต่อไปไม่ต้องไปติดตามนะ
อ่า
สั่งตลอดยาสีฟันนี้
แต่ทุกบ้านต้องแปรงฟันไหมคะทุกบ้านต้องแปรงฟันนะคะ
ใช่ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญ่
ใช
วันนี้เราต้องเปลี่ยนกิจวัตรให้เป็นกิจการสินค้าเราได้ทุกตัวเลยที่สามารถจะทำได้และยาสีฟันนี้เราคุยก็สำคัญคือ เวลาเราแปรงฟันนะครับตื่นนอนกลิ่นปากนี่จะสังเกตมันจะน้อยมากเลยนะครับเรื่องหาเรื่องฟันนะครับเรื่องเลือดตามไรฟันหรือเป็นลามานาดตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้เลยค่อนข้างดีมากครับตัวยาสีฟันตัวนี้แล้วเราก็ประหยัดเพราะเราไม่ต้องบีบให้เต็มหลอดทั้งหมดเลยอาจจะ1/3ของแปรงเราก็สามารถใช้ได้แล้วฟองก็ดูสะอาดนิ่มนวลด้วยนะครับก็การขายแบบนี้จริงแบบง่ายๆนะครับเราไม่ต้องไปให้ความรู้อะไรเยอะแค่แนะนำให้เขาใช้ท่านเองนะแล้วก็อาจจะมีบางท่านอาจจะสนใจที่ชอบใช้โฟมล้างหน้าที่มีคุณภาพที่มากดีหน่อยดีขึ้นอีก
ดีกว่าตัว
ตัวนี้ก็
เจลล้างหน้าตัวนี้นะคะตัวโฟมิงดี
ใช่เขาก็อาจจะเป็นทางเลือกอย่างหนึ่งคือตัว Amino Acid Cleanser นะครับตัวนี้ก็แน่นอนคนใช้นี่จะเห็นผลค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับก็ผลิตภัณฑ์ทุกตัวนี่มันสามารถตอบโจทย์และเราสามารถที่จะไปแนะนำแบบง่ายๆพื้นฐานแบบง่ายๆนี่ก็เป็นการแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับที่เราไม่ต้องไปคิดมากเรื่องของความรู้มากมายนะครับแต่สำคัญคือเราแนะนำผลิตภัณฑ์พวกนี้เราควรจะมีติดส่วนตัวไปเวลาไปเยี่ยมเยียนเพื่อนเพราะเวลาเขาต้องการปุ๊บเรานี่ดิเอาไปเลยมีพอดีเลยมีเพื่อนนี้ต้องการไปก็ขายใหญ่ฟันหลอดหนึ่งสองหลอดหรือกาแฟหนึ่งกล่องอันนี้ผลิตภัณฑ์ต้องมีติดตัวไปอันนี้เป็นพื้นฐานนะฮะ
ถ้าวันนี้นะคะจริงๆแล้วเราอะในบ้านเรานะคะเราใช้ผลิตภัณฑ์นะคะด้วยตัวเราเองนะคะหรือคนในครอบครัวใช้เนี่ยเราจะเรียนรู้โดยที่ไม่ต้องออกไปหาประสบการณ์ไม่ต้องไปอ่านในวารสารด้วยซ้ำไปนะคะหรือไม่ต้องเข้าที่ประชุมเราสามารถที่จะเริ่มต้นได้เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวเราเล่ามันก็จะเป็นธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะคะสมาชิกท่านไหนยังใช้มันไม่ครบเราลองปรับเปลี่ยนค่ะเช่นแชมพูเราก็สระผมอยู่แล้วครีมนวดเราก็นวดผมอยู่แล้วถูกไหมคะสบู่เราทุกวันเราก็ต้องอาบน้ำฟอกสบู่อยู่แล้วนะคะหรือแม้กระทั่งนะคะไม่ว่าจะเป็นครีมบำรุงผิวนะคะทุกวันเราต้องบำรุงผิวแล้วค่ะแต่เราลองปรับเปลี่ยนนะคะจากครีมที่บ้านถูกไหมคะครีมกลางวันครีมกลางคืนครีมรอบดวงตามาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวเดียวแต่ลองใช้แล้วก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงผิวหน้าของตัวเองพอเราเปลี่ยนแปลงแบบไหนดีแบบไหนเราก็นำสิ่งเหล่านี้ค่ะไปเล่าไปบอกเพื่อนถูกไหมคะจากสิ่งง่ายๆจากตัวเราอะค่ะเราก็จะเกิดความรู้สึกเลยมันไม่ได้ยากนี่ถูกไหมคะเพราะประสบการณ์เรา
อืม
มันตอบโจทย์กับสินค้าเราแค่นำไปแบ่งปันถูกไหมคะมันก็จะเกิดเป็นอะไรคะถ้าเราทำซ้ำเป็นประสบการณ์ถูกไหมคะยิ่งทำมากถูกไหมคะ
อืม ฮะ
ยิ่งมีประสบการณ์เยอะยิ่งมีความชำนาญพอมีความชำนาญในแต่ละวันก็กลับไปที่เดิมค่ะในอนาคตเราทำต่อเนื่องไปเรามีเวลาแบ่งเวลาไปอ่านวารสารเข้าที่ประชุมโอ้ยิ่งตอกย้ำ
ใช่ ฮะ ใช่ยิ่งสร้างความมั่นใจให้ตัวเองมากขึ้น
ถูกไหมคะ ทั้งประสบการณ์ความรู้ถูกไหมคะยิ่งเพิ่มยิ่งเกิดความมั่นใจยิ่งทำยิ่งง่ายนะคะยิ่งทำนะคะยิ่งใช่นี่คือธุรกิจ Shuang hor ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้ทุกอย่างให้โควิดจบนะคะต้องรออ่านวารสารเรียนรู้อะไรกันมากมายนะคะแต่เราสามารถที่จะเริ่มต้น พรุ่งนี้วันเสาร์บริษัทก็ยังเปิดสามารถสั่งสินค้าได้นะคะถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
เอาไปใช้ด้วยตัวเองใช้ปุ๊บสังเกตเปลี่ยนแปลงนะคะก็ออกไปเล่าออกไปแบ่งปันได้เลยนะคะทำสิ่งง่ายๆค่ะทำสิ่งธรรมดาธรรมดานะคะแต่ผลลัพธ์แน่นอนนะคะในวันหน้าไม่ธรรมดานะคะ
เป็นพันนาใช่ครับก็เพิ่มเติมนิดนึงเกี่ยวกับตัวยาสีฟันซึ่งเป็นเจลสีฟันซึ่งของเรานี่ยอดจำหน่ายและผู้บริโภคนี้ค่อนข้างตอบรับดีมากๆแต่การนำเสนอในช่วงแรกนะ ก็ อยากจะพูดนิดนึงนะครับเพราะบางทีบางคน ขายยาสีฟันนะแต่บอกว่ายังไม่ได้พูดเรื่องการใช้กับ เห็นผลกับการแปรงฟันเลยพูดว่ายาสีฟันนี่ดีมากนะใช้ทาแผลใช้ทาริดสีดวงใช้ทาปวดตาใช้สระผมก็ได้บางทีใช้น้ำร้อนลวกก็ทาได้คืออันนี้เป็นพิเศษนะแต่เราอย่าเป็นหลักในการแนะนำเพราะเขาคิดว่ายาสีฟันนี้ซื้อไว้เป็นยาสามัญประจำบ้านเดี๋ยวเขาไม่แปรงฟันนะเขาซื้อเก็บไว้เฉยไว้ทาแผลทุกท่านนี้มัน concept ผิดแล้วนะครับแต่อันนี้เป็นเพียงแต่เป็นสิ่งที่พิเศษในยาสีฟันของเราที่สามารถทำได้เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการคือ เราใช้แปรงฟันทุกๆวันนะครับเราก็จะมีคนที่ใช้สินค้าเป็นกิจวัตรประจำวันสิ่งเหล่านี้มันก็ต่อยอดทำให้เราสามารถที่จะต่อยอดจากธุรกิจต่อไปได้นะครับ
คลิปนี้อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะมีน้องหมาข้างบ้านค่ะเขาอาจจะไม่เคยได้ยินเรานำเสนอสินค้าน่าจะอยากใช้นะคะ ตลอดคลิปนะคะ
<laughs> ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวไว้คลิปอื่นๆต่อไปนะคะ
ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ